เกาหลีมันบ่แม่นกรุงเทพนะครับเว้าอีสานเว้าซื่อๆสาเกาหลีมันบ่แม่นกรุงเทพ เกาหลีมันบ่ได้ใจดีกับเจ้า เชื่อผมเถาะผมผ่านมาเบิดแล้วอยู่ในเกาหลีนี่เกาหลีมันบ่ได้ใจดีเด้พี่น้อง นะครับเกาหลีมันมีทั้งคนตั๋วคนต้มคนหลอกคนหยังเต็มอยู่นี่ โดยเฉพาะคนไทยนำกันนี่ นะครับหลอกกันตั๋วกันต้มกันเต็มอยู่ในเกาหลีนี่ นะครับผมบ่ได้เว้าให้ย้านแต่ว่าผมบอกให้ฟังว่ามันเป็นเรื่องจริง นะครับมันเป็นเรื่องจริงอีหลี จากประสบการณ์ของผมด้วยผมถูกตั๋วผมถูกต้มมา ถูกคนไทยนำกันนี่ตั๋วต้มกัน บ่มีฮักกันอยู่ในเกาหลีมีแต่ตั๋วแต่ต้มกันอยากได้เงินกันตั๋วให้ไปเฮ็ดงานหม้องหั้นตั๋วให้ไปเฮ็ดงานหม้องนี้เพื่อที่สิเอาค่ารถเพื่อที่สิเอาค่างาน นะครับพอไปแล้วมันบ่แม่นงานตรงปก ไปแล้วเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับเยอะแยะในเกาหลีเต็มเลยผมบอกว่านะครับต้องมีคนหูจักแน่เพราะเขาสิบ่ได้ตั๋วเฮาได้ นะครับผมเกาหลีผมบอกซื่อๆว่ามันบ่แม่นกรุงเทพ มันบ่คือกรุงเทพเกาหลีมันบ่ได้ใจดีมันบ่มีซีรีส์ให้มานำหา นะครับเจ้าไปเบิ่งหนังอู้เกาหลีงามเด้เกาหลีงามนะครับอยากมาอยากมามันบ่แม่นคือในซีรีส์เกาหลีนั่นมันใจร้ายกว่าที่เจ้าคิด